สวัสดีค่ะ Coach Nard นะคะ วันนี้ค่ะเรามาเรียนรู้ 3 คำถามอะค่ะที่สำคัญมากนะคะในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่เรารักหรือว่ากับใครก็ตามนะ เป็น 3 คำถามสำคัญที่เราอาจจะไม่เคยถามมาก่อน หรือว่านานๆเราจะถามทีนะคะ หรือว่าเราจะคิดว่าเอ้ยมันเป็นคำถามที่ปกติแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ถามกันนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ คนเราเนี่ย มีความคิดอยู่ข้างในค่อนข้างเยอะมากนะ สิ่งที่เราคิดประมวลอยู่ในสมองเรามีค่อนข้างเยอะมาก ประเด็นคือเวลาเราพูดออกมาเนี่ย สิ่งที่เราสื่อสารเป็นแค่คำพูดไม่กี่คำหรือว่าแค่ไม่กี่ประโยค คราวนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะสื่อสารถ่ายทอดสิ่งที่เรารู้สึกไปสู่อีกฝ่ายหนึ่งก็จะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรามีความคิดเยอะมากเลยอยู่ในหัว เพราะว่าอย่างวันหนึ่งเราก็มีความคิดเกือบ 60,000 ความคิดถูกไหมคะ ในทางกลับกันนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็เหมือนกันกับเราถูกต้องไหม เขาก็จะเขาเรียกว่ามีความคิดมากมายอยู่ในสมองของเขาในหัวของเขานะ แล้วก็ในบางครั้งเนี่ยการที่เขาพูดอย่างหนึ่งให้เราฟัง ไม่ได้หมายความว่าเราจะเข้าใจเขาทุกอย่างนะ เพราะฉะนั้นนะวิธีการที่เราจะเข้าใจใครสักคนหนึ่งคนที่เรารักลูกหรือว่าพ่อแม่นะคะ หรือคนรอบข้างหรือลูกน้องเราก็ตามเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าต้องถามคำถามเลยว่า สมมติว่าเวลาเขาพูดถึงเป้าหมายนะคะ มันหมายความว่าอย่างไร อยากทำเป้าหมายให้สำเร็จ เพราะเราไม่รู้เลยอยากทำเป้าหมายให้สำเร็จเป้าหมายมันคืออะไร เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องถามว่าโอเค เวลาคุณต้องการทำเป้าหมาย คุณหมายความว่ายังไง เราก็ต้องเรียกว่าเจาะลึกลงไปสู่ความคิดของเขานิดนึง สู่ประสบการณ์ของเขา เพื่อเราจะได้เข้าใจเขามากขึ้นนะ หรือว่าบางทีเนี่ย ลูกๆก็จะบอกว่าเนี่ย ที่โรงเรียนเนี่ยสนุกมากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องถามว่าเวลาลูกพูดถึงว่าสนุกเนี่ย สนุกอย่างไร อธิบายหน่อย หรือว่าบอกเขาชอบที่โรงเรียนมากใช่ไหมคะ ชอบอย่างไหนเหรอ ชอบเรื่องอะไร อะไรประมาณนั้นนะคะ หรือว่าเวลานัดคนลูกค้าใช่ไหมคะ ลูกค้าบอกว่าต้องการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น คำถามคือนั่นมองไม่เห็นน่ะว่ารายได้เพิ่มขึ้นความหมายเขาคืออะไร ก็ต้องถามว่าเวลาเขาบอกต้องการรายได้เพิ่มขึ้นก็หมายความว่ายังไงเนาะ อธิบายให้ฟังหน่อย จำนวนเท่าไหร่ที่เขาต้องการ แล้วปัจจุบันเขาได้อยู่เท่าไหร่ อะไรประมาณนั้นนะคือสิ่งที่เราสามารถที่จะรู้นะคะ แล้วก็เข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ คำถามข้อที่2เลยค่ะ บางทีเนี่ยเราก็ต้องการรู้ว่าเวลาเขาบอกว่าเนี่ย สิ่งที่เขาต้องการเนี่ย เขาต้องการเนี่ยมันทำไมมันถึงสำคัญสำหรับเขา เพราะว่าในบางครั้งเราเนี่ยอาจจะ พูดถึงปัญหาเยอะมากกว่าที่จะพูดถึงสิ่งที่ต้องการ ถ้าเราสังเกตนะ คนส่วนใหญ่จะบอกว่าฉันไม่ชอบสิ่งนี้นะคะ แล้วก็เราก็ต้องช่วยเขาให้เขารู้ว่าการที่บอกเขาไม่ชอบสิ่งนี้เนี่ย หรือว่าเขาชอบสิ่งไหนก็ตาม บางครั้งเราต้องเขาเรียกว่าถามความเข้าใจเขาว่าเนี่ย ตรงเนี้ยทำไมถึงสำคัญสำหรับเขาที่ชอบสิ่งนี้ หรือว่าทำไมมันถึงสำคัญที่สิ่งนี้ที่เขาไม่ชอบเราต้องการเปลี่ยนแปลงมันเป็นอย่างไรดี เวลาเราพูดถึงสิ่งที่ไม่ชอบหรือปัญหา เราจะโฟกัส เราจะไปมุ่งเน้นที่ความคิดลบมากกว่าถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเวลาเราคุยกับเขาคนสักคนหนึ่งก็ต้องถามว่าแล้วความคิดบวกเขาคืออะไร สมมุตินะคะลูกบอกว่าเขาไม่ต้องการไปโรงเรียนสายสมมุติง่ายๆเลยช่วงนี้เราคุยกับลูกค่อนข้างเยอะเขาไม่ต้องการไปโรงเรียนสายเราก็ถามว่าแล้วเขาต้องการอะไร What do you want พอเขาต้องการอะไรใช่ไหมคะเขาต้องการโรงเรียนไปโรงเรียนตรงต่อเวลาเราก็ถามต่อว่าทำไมมันถึงสำคัญสำหรับเขาที่ต้องไปโรงเรียนตรงต่อเวลา เพราะว่าการถามคำถามพวกนี้มันทำให้เขาได้ช่วยให้เขาคิดและให้เขามีความโฟกัสมากขึ้น ทุกๆอย่างเราทำอะทุกคนเราทำมันมีเหตุผลของมันใช่ไหมมีเขาเรียกว่าเราต้องการ result เราต้องการผลลัพธ์เราก็กระตุ้นตรงนี้ว่าทำไมถึงจำเป็นและสำคัญของสำหรับเราเพื่อเราจะได้เข้าใจเขามากขึ้นนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถเข้าใจทุกคนหรอกเพราะว่าคือเข้าใจได้แต่ว่าเราต้องเจาะลึกเข้าไปอะถึงความคิดเขาจริงๆเพราะแค่คำพูดแค่ประโยคเดียวอะมันยังไม่ได้อธิบายทั้งหมดที่เขาต้องการเนาะ แล้วก็ส่วนคำพูดที่3คำถามที่3ก็คือว่าคุณรู้สึกอย่างไร การถามความรู้สึกของคนเป็นการใส่ใจใช่ไหมคะใส่ใจอันที่1เนาะอันที่2เป็นการเขาเรียกว่าให้เขาตระหนักรู้ถึงอารมณ์และความรู้สึกของเขา นะทำไมต้องถามแบบนี้คะเพราะว่า ในการโคชคนหรือว่าในการช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งอะค่ะให้เขาออกจากความทุกข์ส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะแล้วเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าปัญหาตรงเนี้ยมันทำให้เขารู้สึกยังไงแล้วพอเราให้เขาตระหนักได้ว่าปัญหาเนี่ยทำให้เขารู้สึกยังไงเนี่ยเขาจะตระหนักรู้ถึงสภาวะอารมณ์ของเขาจำได้ไหมโค้ชนาบอกสภาวะมี2สภาวะใช่ไหมคะสภาวะที่มันทุกข์กับสภาวะที่งดงามถูกต้องไหมถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสภาวะที่ทุกข์เนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้หรือว่าทำให้เราคิดอะไรไม่ออกเราไม่สามารถจูนกับจักรวาลได้เนาะเพราะฉะนั้นน่ะคำถามที่สำคัญคือถามว่าเขารู้สึกยังไงนะเพื่อดึงลูกค้าออกจากสภาวะที่มันติดขัดใช่ไหมคะหรือว่าเพื่อดึงลูกๆหรือว่าเพื่อดึงคนในครอบครัวออกมาเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็จะติดอยู่ในโหมดอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์เสียกังวลสงสัยใช่ไหมคะความกลัวต่างหากใช่ไหมคะเราก็ต้องถามว่าเราต้องการอะไรเสร็จแล้วเมื่อสิ่งที่ต้องการแล้วเรารู้สึกอย่างไรเมื่อเราได้แล้วนะคะถ้าเราถามแบบเนี้ยเขาจะรู้สึกเขาเรียกว่ามีสภาวะที่งดงามมากขึ้นเขาจะมองเป้าหมายมากขึ้นนะคะแล้วเขาก็จะรู้แล้วโอเคเนี่ยเขาอยู่ในสภาวะเนี่ยมันไม่ได้แล้วล่ะมันไม่ช่วยเขาเขาก็จะแบบเบี่ยงเบนเปลี่ยนสภาวะเขามานั่นเราต้องการอะไรแล้วเมื่อเราได้แล้วเรารู้สึกยังไงเราก็จะรู้สึกดีขึ้นใช่ไหมคะเราก็จะรู้สึกมีความสุขเรารู้สึกตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะถามลูกบ่อยๆว่าตอนนี้รู้สึกอะไรอยู่ คือถ้าเกิดว่าในเชิงของนักจิตวิทยาสมัยก่อนเนี่ยน่าจะอ่านหนังสือเกี่ยวกับลูกเด็กค่อนข้างเยอะนะคะ คือว่าเวลาเด็กเขาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะแสดงความรู้สึกเขาได้เขาไม่เข้าใจว่าเนี่ยคือความรู้สึกเขาคืออะไรใช่ไหมคะเราก็จะทวนคำถามเนี่ยเราไปแบบเนี้ยเรารู้สึกอะไรอยู่เรารู้สึกโกรธหรือเปล่าเรารู้สึกกังวลรู้สึกสงสัยรู้สึกกลัวไหมให้เราถามเขาอะค่ะเพื่อเขาจะได้รู้อารมณ์นี่คืออารมณ์ของเขาแล้วก็ถามเราชอบอารมณ์แบบนี้ไหมถ้าไม่ชอบอารมณ์แบบไหนที่เราชอบเราต้องการอะไรเนี่ยค่ะมันเป็นการช่วยเหลือคนให้เขาตระหนักรู้นะคะตระหนักรู้อารมณ์ความรู้สึกเขาว่าสภาวะเขาทุกข์หรือว่าสุขใช่ไหมคะแล้วพา นำพาเขาไปในทิศทางที่เราต้องการนำพาเขาไปสู่สภาวะที่เป็นบวกดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้น3คำถามสำคัญนะ จริงๆเผลอๆเป็น4ด้วยซ้ำนะ เดี๋ยวน่าพูดทีนึงนะ คุณ เวลาคุณพูดแบบนี้คุณหมายความว่ายังไงนะคะ แล้วก็คุณต้องการอะไรนะคะ แล้วทำไมมันถึงจำเป็นและสำคัญสำหรับคุณ ที่คุณจะได้สิ่งนั้นที่คุณต้องการนะคะ แล้วข้อที่3คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง 3คำถามเนี่ยค่ะ เราลองไปใช้ดูนะคะ มันจะทำให้คนที่เราพูดคุยด้วยเขารู้สึกดีกับเรา เขาจะรู้สึกว่าเราใส่ใจเราสนใจเขานะ เราเป็นห่วงนะ เราต้องการที่จะช่วยเหลือเขาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเราลองดูผลนะคะว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราอีกฝ่ายหนึ่งดีขึ้นเยอะมากเลย และเราเข้าใจเขาได้อย่างถ่องแท้ จากความคิดของเขา จากประสบการณ์ของเขา ดีกว่าที่เราไปยัดเยียดประสบการณ์ที่เราเข้าใจความรู้สึก ดีกว่าไปยัดเยียดประสบการณ์ของเราให้กับคนอื่น ดีไหม นะ รู้สึกยังไงบ้างคะ ชอบวิดีโอนี้นะ กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ให้โค้ชนาฎด้วย <laughs> ค่ะ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวติดตามโค้ชนาฎได้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะพยายามออกมาทุกๆสัปดาห์ หรือก็อย่างน้อยก็เดือนละครั้ง2ครั้งนะคะ เพื่อที่จะได้เขาเรียกว่าแบ่งปันประสบการณ์นะคะ ในสิ่งที่เราเรียนรู้มานะ ประสบการณ์จากการที่เราโค้ชลูกค้านะคะ ก็สามารถกด subscribe ได้นะคะ <coughs> กด subscribe นะคะ กด แล้วก็มันจะมีกดที่ปุ่มเบลอะ กดปุ่มที่มันเป็นปุ่ม notification ใช่ไหมคะ ว่าทุกครั้งเวลาหน้ามีวิดีโอใหม่เข้ามา มันก็จะเด้งหน้าจอคุณว่า โอเค หน้ามีวิดีโอใหม่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการความรู้เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นะ ก็ติดต่อคนได้มาได้ทัก inbox มา ใครต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับคนในครอบครัว หรือแม้กระทั่งตัวเรากับตัวเราเองนะ เพราะบางครั้งเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองนะ หรืออาจจะยังไม่ได้รักตัวเองมากพอ ก็ติดต่อคนได้มานะคะ คนน่าช่วยเหลือได้ค่ะ โอเคนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ